สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงกันนะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เราขอตั้งจิตอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ ช่องเราจะเป็นการอ่านแบบไทยนะคะ วันนี้นะคะเรา กำลังจะอ่านคลิปให้กับคนที่เกิดราศีพฤษภในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ใช้ไพ่พี่ไพ่สองสำรับนี้เนอะในการอ่านไพ่ให้นะคะ และเราจะขอเป็นตัวแทนนะคะในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ สิบ ใบนะคะ ใครที่ มีวันเกิดในช่วงนี้นะคะ เราก็ Happy Birthday นะคะ สุขสันต์วันเกิดมีความสุขมากๆนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมตามใจปรารถนานะคะ คิดงานคิดเงิน ประสบความสำเร็จนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ช่วงนี้เนาะมีเกณฑ์มีความร่ำรวยนะคะ ความร่ำรวยเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ในขณะที่ดวงดาวต่างๆ ยกย้ายเนาะทั้ง ราหูเนาะทั้ง ดาวพฤหัสนะคะนำความสำเร็จความสุขความโชคดีความ เขาเรียกว่าโชคลาภเนาะเข้ามาหาคุณคนที่เกิดราศีพฤษภนะคะ มา เราขอเป็นตัวแทนนะคะในการจับไพ่นะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะสิบใบนะคะ ขออนุญาตด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งรับเข้ามารับชมใหม่นะคะ เรารบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับการอ่านไพ่ในครั้งนี้นะคะ มา สิบใบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มา อ่านไพ่กันนะคะ มาดูกันว่าพี่ไพ่มีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากจะบอกกับคุณคนที่เกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ใบแรก อืม Four of Cups นะคะ เอ้ย Four of Pentacles ขอประทานโทษ Four of Pentacles เนาะ เป็นลักษณะของการ มีความตระหนี่ถี่เหนียวในเรื่องของการใช้เงินมากขึ้น ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนใช้เงินมือเติบอยากได้อะไรก็จ่าย อยากได้อะไรก็ใช้เนาะ แต่ตอนนี้มีความคิดอยากเก็บเงิน อยากออมเงิน อยากมีเงินเอาไว้กับตัวเนาะ วางแผนในเรื่องของการเก็บเงินนะ ในเรื่องของการออมเงินนะคะ อยากแบบเนี่ยนั่งทับเงินเอาไว้เลย ไม่อยากทำอะไรที่มันนอกเหนือค่า ไม่อยากมีค่าใช้จ่ายอะไรเนาะ แต่ว่าจริงๆทุกคนมันต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะ แต่เหมือนคุณจะ รู้จักวางแผน รู้จักเก็บ รู้จักออม รู้จักใช้มากขึ้นนะคะ มา โอ้โห The Devil นะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังอารมณ์เนาะ อารมณ์ความขุ่นมัว ความรู้สึก ไปในแง่ลบเนาะหรือให้ระมัดระวังคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้มันเป็นลักษณะของความมีเสน่ห์ความมีเสน่ห์ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์แต่ว่ามันจะดึงดูดเอาลักษณะของสิบแปดบวกเข้ามานะคะหรือช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของเงินอะไรที่มันเป็นสีเทาอ่ะเงินสีเทาเงินใต้โต๊ะเงินการพนันเนี่ยช่วงนี้มีเกณฑ์กำลังจะได้หรือบางคนอาจจะได้บางคนอาจจะเสียทรัพย์นะคะก็ให้ระมัดระวังการลงทุนมันคือความเสี่ยงเนาะเพราะฉะนั้น ก็ ให้ศึกษาให้รอบคอบก่อนนะคะ ในเรื่องของการลงทุนนะคะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเสี่ยงการโชคเสี่ยงโชคอ่ะเออเสี่ยงโชคอ่ะมีเกณฑ์ได้นะคะแต่ถ้าเรื่องของการลงทุนให้ระมัดระวังเพื่อนคนหลอกคนโกงคนเบียดเบียนในเราในเรื่องของการเงินนะคะ อืมห้า ดาบนะคะให้ระมัดระวังคนที่เข้ามาเนี่ยคนนี้คนเจ้าชู้เนี่ยสิบแปดบวกเนาะมันเป็นลักษณะเดวิลเนาะ เป็นลักษณะเจ้าจอมปีศาจเนาะเขาเข้ามาหาเราเพราะสิบแปดบวกเขาจะเอาในเรื่องราวในเรื่องของความทะเลาะเบาะแว้งเข้ามาด้วยนะคะในช่วงนี้เนาะเหมือนคุณเองอ่ะคุณอยากนิ่งคุณอยากเก็บเงินคุณอยากอยู่เฉยๆแต่มันมีเรื่องเข้ามานะคะมีเรื่องเข้ามาให้อารมณ์เสียมีปัญหาเข้ามาให้แก้เนาะปัญหาบางทีมัน อืมห้าดาบอ่ะมันเป็นลักษณะของการแก้ไขปัญหาได้นะแต่เหมือนปัญหานั้นน่ะปัญหาที่มันเกิดนั้นน่ะทุกคนวางมีดวางดาบดาบหมายถึงปัญหาทุกคนวางภาระวางปัญหาเอาไว้ให้คุณแก้ไขโดยลำพังเพราะฉะนั้นเวลาจะแก้ไขปัญหาหรือตัดสินใจอะไรให้มองคนรอบข้างให้มองสิ่งที่มันจะตามมาข้างหลังด้วยไม่ใช่ตัดสินใจเอาแต่ตัวเองในตอนนี้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปัญหามันจะตามมาภายหลังนะคะช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์เนาะกำลังจะมีเรื่องให้ทะเลาะอะไรเนี่ยอืม Page of Pentacles นะคะ Page of Pentacles เป็นลักษณะของการวางแผนในเรื่องของการเก็บเงินอะไรเนี่ยเห็นไหมอย่างที่เราบอกเนาะคุณมีเกณฑ์อยากมีเกณฑ์อยากเก็บเงินอยากออมเงิน อยากมีทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นต้อง ลงมือเก็บและลงมือวางแผนนะคะเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณเนาะ เอ่อมันเป็นลักษณะของการวางแผนการเดินทางการท่องเที่ยวหรือการทำธุรกิจให้เติบโตมากขึ้นหรือเอาเงินไปลงทุนไปทำธุรกิจทุกอย่างที่เราเอ่ยมาเนี่ยมันคือความเสี่ยงเนาะมันต้องศึกษาให้ละเอียดให้รอบคอบไหมมันมีแผนที่วางอยู่นะการเก็บเงินการออมเงินการเอาเงินไปลงทุนของคุณเนี่ยมันต้องศึกษาให้ละเอียดก่อนนะคะแล้วมันจะดีสำหรับคุณคือเก็บเงินได้เก็บเงินอยู่นั่นแหละนะคะแต่ว่าก็อย่าลงทุนอะไรที่มันเป็นความเสี่ยงเนอะบางคนเห็น อะไรที่มันได้เงินมาง่ายๆ <laughs> คือของอะไรที่มันได้มาง่ายๆหรือของฟรีมันไม่มีในโลกเนอะก็ระมัดระวังนะคะ อืม Eight of Swords นะคะอุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเจอเจอหรือที่มันผ่านเข้ามาคุณจะสามารถใช้ความฉลาดเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวของคุณแก้ไขมันไปได้และผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนนะคะคุณจะเหมือนจะมีความคิด อยู่ดีๆมันก็ปิ๊งแวบขึ้นมา รู้หนทางรู้วิธีแก้ไขปัญหาได้นะคะเพราะจริงๆแล้วอ่ะตัวคุณเองอ่ะคุณเป็นคนฉลาดนะ คุณเป็นคนฉลาดชัดเจนมีความรู้เนาะแต่ มันเหมือนบางทีมันใช้อารมณ์มันก็เลย ตรงนี้มันเลยหายไปแต่เนี่ยตอนนี้แหละคุณกำลังจะคิดได้แล้วคุณกำลังจะแก้ไขปัญหานี้ได้แล้วนะคะมาไปกันต่อ Queen of Wands นะคะ ลักษณะของงานที่คุณทำอยู่มั่นคงเติบโตนะคุณเป็นคน friendly คุณเป็นคนน่ารักคุณเป็นคนเข้ากับใครก็ได้ เจ้านายรักลูกน้องก็รักให้คำปรึกษาลูกน้องได้เป็นอย่างดีเนาะเป็นเจ้านายตนเองเป็นเจ้าของกิจการก็ได้งานสำเร็จงานเติบโตนะคะหรือ เป็นคนที่ทำงานประจำก็มีความสำเร็จนะคะมีความสำเร็จมีความเติบโตมั่นคงมากเลยนะคะในเรื่องของงานนะคะอืม มีห้าดาบแล้วมีห้าเหรียญมาอีกนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเงินเนาะใช้เงินเยอะใช้เงินมือเติบ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของความคิดก็ได้ คิดวิตกกังวลกลัวเงินไม่พอใช้กลัวเงินหมดกลัวเงินกลัวไม่มีเงินเนาะแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนมีเงินเนาะเนี่ยมีเงิน มีเงินอยู่ตรงเนี้ย แต่มันอาจจะเป็นเงินเก็บ เงินประกันเงินค้ำประกันเงินพันธบัตรเงินอะไรอะที่ที่มันมีระยะเวลาของมันไม่สามารถหยิบจับเอามาใช้ได้ตลอดเวลาต้องให้ผ่านพ้นระยะเวลาในเรื่องของการออมไปก่อนแล้วถึงจะเอาเงินมาใช้ได้ คุณเลยกลัววิตกกลัวกลัวมันไม่พอใช้หรือจริงๆแล้วอาจจะมีเงิน เอาไปสุ่มเสี่ยงกับเรื่องนี้เยอะมากไปหน่อย มันก็เลยทำให้เงินตึงมือเงินขาดมือในช่วงช่วงสิบห้าวันนี้นะคะก็ระมัดระวังเนาะพี่ไพ่ออกมาเตือนนะคะหรือช่วงนี้ให้ระมัดระวังสุขภาพนะคะสุขภาพเนาะการเจ็บป่วยนะคะอะไรที่มันมากับ กับฝนกับฝนกับลมกับแดดเนาะหวัดไข้หวัดแหละช่วงนี้ระมัดระวังนะคะอะไรที่มากับอากาศนะคะ อือหือ Ten of Cups นะคะ ความสุขนะคะมีความสุขมีความสุขอยู่กับครอบครัวบางคนมั่นหมายแต่งงานแล้วเนาะแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วได้อยู่พร้อมหน้ากันลูกหลานพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัว support นะคะและ กำลังจะมีในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการมีบุตรมีลูกมีหลานเข้ามาด้วยนะคะ ความรักดีมีความสุขนะคะ Judgment Judgment มันเป็นลักษณะของกฎแห่งกรรมเนาะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนาะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณประพฤติไม่ดี ผิดศีลปฏิบัติไม่ดีสิ่งเหล่านั้นมันกำลังจะย้อนมาหาคุณ แต่ถ้าคุณเป็นคนคิดดีทำดี ปฏิบัติดีสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำอยู่เนาะ ใบนี้เขาเป็นลักษณะถ้าเป็นไพ่ไรเดอร์เวทมันเป็นเหมือนเทวดาเป่าแตรให้เจ้ากรรมนายเวรคือเทวดารับรู้รับทราบในบุญกุศลที่คุณได้ทำและ บอกกล่าวไปถึงเจ้ากรรมนายเวรคือเหมือนคุณทำบุญแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเขารับรู้รับทราบและเขากำลังจะปลดปล่อย กรรม สิ่งที่คุณกำลังเจอเจออยู่เนี่ยตอนนี้มันเป็นเหมือนวิบากกรรม แต่ตอนนี้วิบากกรรมที่คุณได้รับ มันกำลังจะถูกปลดปล่อยแล้ว ชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้น แต่ต้องเป็นคนที่ทำดีทำถูกนะ อืม ต้องเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม ต้องประพฤติดีปฏิบัติดี และกรรมเนี้ยมันกำลังจะหลุด นะคะ ไปต่อ โอ้โห Seven of Pentacles นะ เหมือนคุณรอเงินอะไรบางอย่าง รอเงินที่เคยลงมือลงแรงทำไปแล้ว ลงทุนไปแล้ว สร้างมันไปแล้ว รอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินนะ Seven of Cups นะคะ เป็นลักษณะของการรอการ รอเงินก้อน อาจจะเงินประกัน เงินเบี้ยเลี้ยง เงินโบนัส เงินก้อนนี้กำลังจะเข้ามา แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย อืม judgment มันจะเป็นในลักษณะของกฎแห่งกรรมใช่ไหม มันจะเป็นในลักษณะของวิบากกรรม เนาะ วิบากกรรมที่คุณได้รับเนี่ย เหมือนตอนนี้คุณเอง รู้ รู้ถึงความรัก รู้ถึงแก่นแท้ของชีวิตและความรัก รู้ถึงการให้อภัย เอ่อ เขาเรียกว่า บางคนอาจจะ เป็นโชคชะตา เออ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะ มันเป็นโชคชะตาที่คุณจะต้องเจอ ก็คือวิบากกรรมนั่นแหละ และตอนนี้เหมือนคุณกำลังคิดตัดสินใจอยู่ว่า ไอ้วิบากกรรมที่คุณได้เจอเนี่ย ความรักครั้งเนี้ย Seven of Pentacles เนาะ คุณกำลังจะไปต่อหรือคุณจะพอแค่นี้ มันเป็นลักษณะการนิ่ง การหยุด การรอ รอดู รอตัดสินใจ รอเก็บเกี่ยวนั่นแหละ ก็ความรักก็เหมือนกัน ก็รอดูอยู่ว่ามันจะดีขึ้นไหม ประมาณนี้เนาะ อืม เรา อ่านตามไพ่เนาะ เราไม่อวยให้ใครเนาะ พี่ไพ่บอกยังไงเราจะอ่านแบบนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเงิน Judgment มันเป็นลักษณะของการ ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อยเนาะ คือถ้าคุณเป็นคนขยันหมั่นเพียร ทำงานด้วยความอุตสาหะเนาะ คุณกำลังจะได้รับผลประโยชน์ตอบแทน เข้าไปมีเงินเก็บมีเงินก้อน ได้ไปอยู่ในสภาวะที่มันดีกว่าเดิม หรือมีโอกาสที่กำลังจะได้รับเงินเบี้ยเลี้ยงเงินตกเบิก เนาะ เนี่ยมันเนี่ยสองใบเนี้ยเนี่ยคุณรอเงินอะไรอยู่เนี่ย เงินเบี้ยเลี้ยงเงินตกเบิก แต่ถ้าเป็น judgment เนาะ มันเป็นลักษณะของเงินที่มาจากบรรพบุรุษ เงินมรดก เนาะ มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้นะคะ โอเคเนาะ งั้นเราขอให้พี่ไพ่สำรับนี้นะคะ มั่งมีสีสุขเนาะ ขอสรุปให้ขยายความหรือพี่ไพ่มั่งมีสีสุขนะคะ เป็นไพ่ออราเคิลแบบไทยนะคะ มีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากจะบอกนะคะ ขออีกสามใบนะคะ พี่ไพ่มีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากจะบอกกับ คุณคนที่เกิดราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภไหมคะ มา ใบที่สี่เนาะ ใบที่สี่มันเป็นลักษณะของการ เขาเป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์เขาเป็นเหมือนคนที่คิดค้นเนี่ยทำงานเกินเวลาหรือใฝ่หาความรู้อยู่ กับเขาเรียกว่าให้ความสนใจ กับความรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ในตอนนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการลงทุน หรือจะเป็นเรื่องของการทำงานเนาะทำงานล่วงอะไรทำงานล่วงเวลาเออทำ ทำงานเลยเวลาเลยเวลาพักผ่อน ไปแล้วในช่วงนี้เหมือนมีงานเข้ามาเยอะจนต้องทำงานล่วงเวลาบ่อยๆเนี่ยมันตีสองแล้วคุณยังไม่ได้นอนเลย เออยังนั่งทำงานอยู่นะคะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพเนอะนอนให้เพียงพอด้วยนะคะใบที่สิบหกใบที่สิบหกมันเป็นลักษณะของการเรียนรู้เนอะเรียนรู้ประสบการณ์เหมือนเด็กกำลังฝึก กำลังฝึกกำลังกำลังเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆเนอะเพราะฉะนั้น ไพ่ใบนี้ใบที่สิบหกเขาเป็นชื่อไพ่ไม่ประมาทนะคะไม่ประมาทต่อความเสี่ยงการท้าทาย ต้องป้องกันนะคะป้องกันความเสี่ยงเพื่อให้เกิดความปลอดภัยทั้งในเรื่องของการเงิน บางคนอาจจะ วางแผนในเรื่องของการทำประกันหรือในเรื่องของการ บริหารการเงินไม่ให้เกิดความเสี่ยงนะคะในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ก็ ใครที่ออกกำลังกายอะไรที่มันทำอะไรที่มันเสี่ยงๆช่วงนี้ก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะ มาขออีกใบหนึ่ง หรือบางคนอาจจะเนี่ยทำงานล่วงเวลา ไม่ได้พักผ่อนก็ดูแลตนเองด้วยนะคะนอนหลับพักผ่อน นะคะ ตกมาสองใบ เอาเลยไหมมาเราเปิดให้สองใบ ใบที่เจ็ดสิบห้านะคะใบที่เจ็ดสิบห้ามันจะเป็นลักษณะของ <laughs> เอ่อเหมือนผ่านการเลือกตั้งมานะในช่วงนี้นะคะ ใบที่เจ็ดสิบห้ามันจะเป็นลักษณะของ วาทะทางการเมืองที่มันเชื่อถือไม่ได้อะเออพูดแล้วน่าเชื่อถือแต่จริงๆแล้วมันทำไม่ได้เนาะ พูดอะไรซ้ำซากวาดฝันอ่ะเออเป็นประมาณวาดฝันให้ดูดีแต่จริงๆแล้วไม่ทำไม่ได้ลงมือทำนะเห็นไหมอันเนี้ยเขาเขาโฆษณาว่าถ้าเลือกเขาแล้วน้ำจะเลิกท่วมทันทีแต่ว่าตัวเองป้ายหาเสียงของตัวเองยังจมน้ำอยู่เลยคือทำไม่ได้นะคะ ช่วงนี้อาจจะเจอเจอกับ อืมอะไรที่มันขัดกับความเป็นจริง เนาะก็อย่าเชื่อถือหรืออย่าเชื่อใครง่ายๆนะคะพี่ไพ่ใบนี้เขาเตือนเนาะอย่าเชื่ออะไรที่มันเกินความจริง นะคะ อืม หรือเป็นคนถ้าเป็นคนคนเป็นคนโสดเนาะ ก็ให้ระมัดระวังคนที่พูดอะไรเกินจริง พูดอะไรโอเวอร์แต่ทำไม่ได้นะคะถ้าเป็นคนมีคู่ คนมีคู่เหมือนเราน้ำท่วมปาก พูดไม่ออกพูดไม่ออกบอกไม่ถูก <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงนะคะใบที่เจ็ดสิบสามใบที่เจ็ดสิบสามเหมือนน้องคนนี้เขาถูกรังแกถูกบูลลี่เนาะเหมือนถูกรังแกถูกล้อเลียนถูกรุมถูกโจมตีเนาะโดยผู้ไม่หวังดีนะคะมีปัญหารุมเร้าเนาะช่วงนี้ให้ระมัดระวังการโดนรังแกการถูกดูถูกการ เขาเรียกว่าบูลลี่หรือการไม่ยอมรับอืม ถ้าเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวัง ปัญหาที่มาจากภายนอกอ่ะมันไม่ใช่ปัญหาที่เราทำ นะคะปัญหาเนี่ยเห็นไหมคนเนี้ยมันเป็นคนภายนอกทั้งนั้นเราไม่ได้สร้างคนอื่นมันสร้างปัญหามันมาเหมือนมาหลอกมาโกงมาพูดใส่ร้ายป้ายสีประมาณนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะก็พี่ไพ่มาบอกมาเตือนก็อย่าวิตกอย่ากังวลอย่าไปกลัวนะคะก็เตรียมตัวรับมือกับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะคะก็อย่างเนี้ยเตือนว่าอย่าไว้ใจใครเตือนว่าให้ระมัดระวังคนใส่ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเนาะก็เตรียมตัวรับมือเตรียมใจนะคะโอเคนะคะวันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้เนาะราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังนะคะ มีกำลังใจในการสู้การลุยการทำงานนะคะและประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ช่วงนี้อย่านอนดึกนะทำงานเยอะนอนดึกนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะวันนี้เราลาไปก่อนใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ Magic Tarot by Kitty จ้า